สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดภาพล่าสุดเฟม ชวินโรจน์นักแสดงบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ภาพล่าสุดเฟม ชวินโรจน์จากบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นน้องที่กำลังเป็นดาวรุ่ง กับนักแสดงหนุ่มน้อยคนนี้เฟม ชวินโรจน์ย้อนไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วในบทบาทภาพยนตร์เรื่อง บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ หลายคนต่างเอ็นดูความน่ารักของหนุ่มเฟมในภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังจำกันได้ไหมอดีตดาราตลกหนุ่มน้อยวัยใส ตอนนี้น้องเฟมอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว โตเป็นหนุ่มเรียนจบมหาวิทยาลัย บอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก ปัจจุบันเฟมชวินจบการศึกษาที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ซึ่งตอนนั้นน้องเฟมเข้ามารับบทเป็นนักแสดงบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ด้วยวัยเพียง สิบเอ็ด ขวบเท่านั้น หลังจากที่โลดแล่นในวงการครบ สิบ ปี แจ้งเกิดตั้งแต่เป็นนักแสดงวัยประถม เติบโตเป็นหนุ่มหล่อยังเดินหน้าในเส้นทางบันเทิง ประสบการณ์ไม่ซ้ำ หลังจากเรียนจบน้องเฟมอยากทำงานเบื้องหลัง และอยากเป็นผู้กำกับอีกด้วย รวมไปถึงอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากทำร้านอาหารมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ และเจ้าตัวได้กลับมาอีกครั้ง ด้วยการไปถ่ายปกหนังสือที่ต้องบอกเลยว่าหุ่นแซ่บสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ส่วนเรื่องการทำงานก็ยังมีผลงานจากละครโทรทัศน์ ซีรีส์ บทบาทพิธีกร รวมไปถึงบทซิทคอมต่างๆ นอกจากนี้เฟม ชวินโรจน์ยังได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Top Award สองพันสิบ รางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม สาขาภาพยนตร์และรางวัล ผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ แปด สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ส่วนเรื่องหวานใจเจ้าตัวได้เผยสเปคที่ชอบว่า ชอบผู้หญิงน่ารัก และไม่เอาแต่ใจตัวเองมาก มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนรักครอบครัว จากหนุ่มน้อยวัยใสโตขึ้นมาหล่อแบบครบเครื่อง มีความสามารถทางด้านการแสดงเล่นดนตรี และวาดรูปอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ